ดาว่าจะมา 30 แต่ตอนนี้อาจจะเลื่อนก่อน นางแอดมิด เจดาแอดมิด
เราเฮ็ดงานหนักเนาะเจดา
ไม่ ไปตัดกระเพาะแล้วภาวะแทรกซ้อนมา
เออ ไปตัดกระเพาะ ตัดให้มันจ่อยเจดา
แต่รอบนี้นางจะลงสามอำเภอนะคะ
เออ
มา 15 วันค่ะ
โอ้ เนาะ
ร้านมาล้า มาล้า
คิดเพื่อความมั่นใจ เพื่อความมั่นใจ
มาล่า ขีดละ 29 บาท
ขีดละ 29 บาท โอ้ มื้อหน้าเฮามากิน เฮาบ่เคยกินจักเทื่อ
น้ำจิ้มฟรีทุกอย่าง
น้ำจิ้มฟรีทุกอย่าง
แต่ว่าอันนี้เฮาเรียกเอา
เออ อันนี้เรียกเอา
แม่น
เออ พอดีสุมายสิไปแล้วตักน้ำจิ้มให้นะฟรีนะ จักซอง
ตักเอาน้ำจิ้ม ตักน้ำจิ้มไปกินกับหยัง
เอาก็ว่าน้ำจิ้มฟรีเด้
เขาก็แล่นเลย
เออ บ่มีแนวกินก็ตามแล้วว่าจะได้ฟรีเอาบ่แล้วเนาะ น้ำจิ้มฟรีมาเด้อ
เอาไปจำข้าวเหนียว
มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้น้ำจิ้มฟรีนะ เพิ่นว่าน้ำจิ้มฟรีก็
หม่าล่าซอย 9 ค่ะ
หม่าล่าซอย 9 จ้า
ได้แล้วครับลูกค้า
ชื่อร้านว่าจั่งใดก่อนนี่นะ
ฮักเลยฮักกันครับ
ฮักเลยฮักกัน โอ้ย ไปนะ แค่ตัวใหญ่กว่านี้ก็ยันเสียภาษีแพงเนอะ ฮักเลยฮักกันว่าซั่น เออ ย่านคนเห็น คุณนะ ผู้บ่าว
ไปนำเด้อเจ๊
ท่านบ่มีคนพาทัวร์
มาแล้ว อะไร
เจ้าต้องไปไหม หรือเจ้าแค่จองเฉย
ผู้บ่าวไห้เลย พี่น้อง ผู้บ่าวไห้เลย
ทำไมผมต้องไป โทรศัพท์อย่างเดียวพอ
ป้าด เจียขายเพิ่นหลายแท้วะเนาะ ฮู้จักเบิดตอนนั้น ฮู้จักเบิดตอนนี้นะ
ไม่ อาจจะมีทริป
เออ
ทริปเดือนพฤศจิกา
เจ๊ เจ๊ เจ๊โตคือรู้จักไปเบิดสู่ฮู้สู่คนแท้นี่นะ โตรู้จักไปเบิดเนาะ
คนดังเนาะ
เป็นคนจรจัดเนาะโตเนาะ
ได้ข่าวว่าพวกเราคนกะจักเมืองเลยกับอยู่เชียงคานนี่ก็จอดรถ
หม่าล่าซอย 9 ติ นี่เจ๊นะเจ๊
แม่นจ้ะ
หม่าล่าซอย 9
ฮักเลยฮักกันนะคะ
ฮักเลยฮักกันค่ะ
ตักแล้วก็แล่นรถ
นะ เป็นเก่าโรงแรมแก่กว่านี้นะ โรงแรมสุขสมบูรณ์
แต่ว่าบ่ได้นอนนำเขา เราเปิดให้เขานอน แล้วเจ้าของพากันไปนอนอยู่ทางพุ้นน่ะ เช้ามัน
เคยมานอนกับปู่อยู่สมัยมอยอย่างบ่ปง
ป๊าด มานอน
เอาอายแล้ว อายแล้ว
มานอนกับปู่ มานอนกับปู่สมัยหาหมอยังบ่โป่งว่าซั่น แม่นสิว่านะโส
เออ ตั้งแต่สมัยเป็นเบบี
เออ
เบบีน่ารัก
ตอนนี้ก็คือสีดำคุ้มๆ แล้วเนาะ
อุ้ยน่าสวย
สบายดี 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 ยายมาแต่เมืองใดก็เฮือ
โอ้ย มาแต่เวียงจันทน์
มาแต่เวียงจันทน์ อันนี้ก็เวียงจันทน์คือกันบ่ครับผม
นครหลวงเวียงจันทน์
เออ นำร่องการท่องเที่ยวไทยลาวนะครับเนาะ
แม่นสบายดีเชียงคาน
ครับผม สบายดีเชียงคาน โอ้ย เว้าก็เป็นก็เนาะ ยายนี่เมืองเฟียงติเหรอ ยายนี่เมืองเฟียงติ
บ่อยู่ไชยบุรี
โอ้ไชยบุรี
อ้ายเพิ่นเป็นผู้ประกอบการ
โอ้เป็นผู้ประกอบการ
เมืองไชยบุรีเนาะครับเนาะ
เมืองไชยบุรี
ชื่อหยังอ้าย
สมบูรณ์
อ้ายสมบูรณ์
สมบูรณ์ เป็นผู้ประกอบ
ไอ้วันซื่อๆ ไอ้สิตาย ไอ้
<laughs> ไอ้สมบูรณ์พี่น้อง ไอ้สมบูรณ์เศรษฐีเมืองไชยบุรีพี่น้อง ผู้ประกอบการไชยบุรี คันไปแล้วให้ไปยามแหน่เด้อ
จ้า จ้า
กินบ่เปลืองดอกจ้า ไปฮู้จักผู้ใดอีกนี่นะ
ตาแล้วนี่ตาอีก โอ้ย บ่ต้องลูก บ่ต้อง
เออ เพิ่นน่ะหอพี่น้องเพิ่น โอ้ย สวัสดีครับคุณแม่ บ้านจันทร์บุปผา ติดน้ำโขง เริ่มต้น 600 บาท มีจักห้องละแม่ มีจักห้องละเนี่ย
ใหญ่ น่ารัก น่ารัก ต้อนรับเด้อจ้า
สี่ห้องพอค่ะ
โอ้ มีสี่ห้อง
เพราะว่าอยู่กันสองเฒ่า
โอ้ มีสี่ห้องหนึ่ง
เฮาทำสะอาดเองเด้
เออ ดูแลเองพี่น้อง
ดูแลเอง
เฮาบ่ได้รับหลาย แค่สี่ห้องเด้อ แค่สี่ห้องเด้อ พอได้ค่ากับข้าวน้ำ ราคาก็บ่แพงนี่พี่น้อง นี่นะเริ่มต้นนะ
ค่ะ
โอ้ย เห็นราคาแล้วค่อยว้าวโลดเลยนั่นนะ <laughs> มื้อหน้าสิมานอนเล่นนำเด้อแม่เด้อ
เชิญเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
เที่ยวนำเด้อ
ครับ
เดี๋ยวมาเล่นไหม